เอาแหละนะครับ ข่าวดี ของ FLOKI ก็คือว่า FLOKI กำลังเข้า Bitkub นะครับ เราก็คาดว่าเข้าแล้ว และมีวาฬเก็บเพิ่มด้วย วันนี้เราจะมารับชมทั้งสองเนื้อหาด้วยกัน ว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไร และ FLOKI เตรียมตัวยังไงบ้าง และใครที่ถือ FLOKI ถือว่าเป็นเรื่อง ดีที่สุดเลยนะครับ ใน quarter แรกของเหรียญมีม ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมข่าวสารเกี่ยวกับ FLOKI หรือ Floki Inu ขณะนี้นะครับ Floki Inu เนี่ยไปถึงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพัน กว่า ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ประมาณนั้น เอาแหละนะครับ สาระสำคัญจริงๆ วันนี้จะมีอยู่สองประเด็น ใหญ่ๆ สองประเด็นใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ จะมี การทบนะครับ อีกหนึ่งประเด็น ที่สำคัญ ที่จะโยงเนื้อหาเป้าหมายสูงสุดไปที่ การเข้าเทรดในกระดาน Binace ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องผมเนี่ย เอ่อ เก็งไว้สองเหรียญ ที่จะเข้ากระดาน Binace ในช่วงปีหน้าแน่นอน นะครับ จริงๆมีอยู่สามเหรียญก็คือ Baby Doge แล้วก็ เหรียญ FLOKI เนี่ยแหละ แล้วก็ เหรียญ Elon สามเหรียญนะครับ แต่ ดูเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ เรื่องของ ความ ที่วาฬเนี่ยจำนวนเหรียญนะครับ ที่วาฬเนี่ยเข้าซื้อ มีอยู่สองเหรียญเท่านั้นที่ยังเป็นไปได้นะครับ ที่วาฬเก็งกำไรไว้เยอะ ก็คืออีลอนและ FLOKI นั่นเอง ในช่วงปีใหม่นะครับ ทาง Bitkub ได้ประกาศเริ่มที่จะ เอา FLOKI เนี่ย เข้ามา เทรดในกระดาน นะครับ โดยคู่เทรดเนี่ยเป็น FLOKI ต่อคู่เทรดเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ฉะนั้น Bitkub นะครับ ก็ได้โพสต์บน Twitter เมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ แล้วก็ FLOKI เนี่ย จะเป็นเหรียญที่วาฬต้องการหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญนะครับ ว่า FLOKI เป็นเหรียญที่ ต้องการหรือเปล่า นะครับ ในขณะนี้นะ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ เวลา สิบ โมงของบ้านเขาเนี่ย ทาง Floki เนี่ยก็เข้าในกระดานเทรดของ Bitkub เป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นสิ่งที่วานสนใจนะครับ คืออะไรบ้าง โปรเจกต์ต่างๆที่จะเกิดใน Floki เกิดแน่นอน ตอนนี้ Floki ได้ตั้งสามโรงเรียนไว้ นะครับ หนึ่งในนั้นคือลาวนะครับ แล้วก็ไนจีเรีย เพื่อจะเป็นที่ผลิตพวกบล็อกเชน DApp DeFi ข้างหลัง นะ ก็คือว่ามันไม่มีกฎหมายในการควบคุมประเทศที่สาม ประเทศที่สี่เหล่านี้ เอาละนะครับ Floki กำลังเตรียม เดิน เกียร์หมา ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าเดินเกียร์หมาอย่างเต็มที่เลย ที่จะเข้า Binace นะครับ ตอนนี้ล่ารายชื่อยังไม่มีความคืบหน้า อยู่หลักประมาณหมื่น อย่างที่สองคือ holder ผมว่าผ่านแล้ว อย่างที่สามคือราคา ผมว่าสมเหตุสมผลศูนย์สามตัวแล้ว อย่างที่สี่รออย่างเดียวนะครับ คือ business model ข้างหลัง และ Floki มี business model อะไรที่ DeFi ที่พวกวานน่ะต้องการบ้าง หนึ่งนะครับ พวก เอ็น เอฟ ที สอง พวก GameFi สาม พวก DApp DeFi ต่างๆ พวกเนี้ยจะมี บนแพลตฟอร์มของ Floki เร็วๆนี้ ผมบอกได้อย่างเดียวนะครับว่า Floki มาแรง มาแรงแน่ๆ แต่ วานมีความสนใจอย่างมากเลย เพราะเหตุนี้เองนะครับ มีทั้ง เอ็น เอฟ ที ทั้ง DeFi DApp นะครับ แล้วก็เรื่องของ GameFi ด้วยที่จะเกิดขึ้น เพื่อจะ สามารถมี ช่องทางนะครับในการเข้ากระดาน Binance เนี่ยแหละคือ point หลักนะครับของวาน ว่าวานต้องการผลัก Floki เนี่ย ให้เท่ากับ Dogecoin อันเนี้ยผมไม่ได้ อันเนี้ยทางข่าวไม่ได้ไม่ได้พูดออกไว้นะครับ ผมวิเคราะห์เพิ่ม เพราะว่ามีข้อความหนึ่งที่อีลอน มัสก์นะครับ คาดว่าอีลอน มัสก์นั่นแหละ ทำการโฆษณากับทีมงานเขานะครับ ในประเทศอังกฤษ ติดป้ายอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ชี้ชวนให้คนลงทุน ข้อความนั้นว่าใครตกรถ Dogecoin สามารถลงทุน Floki ได้เลย Floki นะครับ เกิดมานะครับ ตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้ว นะ ช่วงพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ย แต่ว่าได้รับแรงบันดาลใจนะครับ จริงๆเนี่ย ที่ทำให้เหรียญนี้เริ่มมีชื่อเสียงคือ อีลอน มัสก์เนี่ยออกมากล่าวนะครับ และกล่าวมากๆเลยโดยเฉพาะ Floki จนทำให้ Floki เนี่ย ราคาไปโลดเลยนะครับ ศูนย์สามตัวละ และขณะนี้ ก็น่าจะไปเท่ากับ Dogecoin เลย เอาแหละนะครับ ในข่าวของอีลอน มัสก์เคยกล่าว Floki เอาไว้นะครับว่า ชื่อของ Floki เนี่ย คือชื่อหมาของอีลอน มัสก์ดันไปตรงกับซีรีส์ Netflix ในเรื่องไวกิ้งนะครับ ซีซั่นสอง เป็นชื่อตัวละครประกอบตัวหนึ่งนะครับ ที่ตรงกับ ชื่อของเหรียญและก็ชื่อของหมาอีลอน มัสก์ ในขณะนั้นนะครับ Floki ก็ราคาพุ่งพรวดเลย ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่เอาละนะครับ ข้อมูลในวันนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่า วาฬตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะไป Binance ผมขอข้อมูลเสริมตรงนี้หน่อยนะครับว่า Floki ตอนนี้ วาฬได้เข้าซื้อยังไงบ้าง อันนี้ขออ่านนะครับ อาจจะกระตุกกระตักนิดหน่อยบอกอย่างนี้นะครับว่า ไอ้ธุรกรรมอันแรกเนี่ย อ่า ก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านนะครับ Floki Inu ดังนั้นเขาคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นวาฬนิรนามนะครับ ได้จ่ายเงินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่ง อ่า สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ได้ซื้อ อ่า Floki เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่ก่อนเข้า Bit Tour นะ แล้วก็ มีการซื้อเพิ่มอีกนะครับ ที่ประมาณ อ่า หนึ่งพันสองร้อยสองล้านแปดแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มอีกนะครับ ที่มีการซื้อกระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดของ Floki เนี่ย นะครับ ตอนนี้มีการซื้อประมาณ ห้า หมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นมูลค่าของเหรียญนะครับ ซึ่งมูลค่าเป็นดอลลาร์เนี่ยประมาณ ประมาณ ห้าล้านนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ และเจ้ามือรายที่สองได้ถือ Floki นะ ประมาณ สามหมื่นสามร้อยสี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้า Floki นะครับ ถ้าเกิดเป็นจำนวนของ อ่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ น่าจะประมาณ สามหมื่นสามร้อยสี่สิบแปดล้านเจ็ดแสน ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้า Floki นะครับ ถ้าเกิดเทียบเป็น ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ อ่า สามล้านนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าสิบหก นะครับ ก็วาฬเนี่ยถือว่าเป็นวาฬที่มี การครอบครองในกระเป๋าคริปโตคือรวยที่สุดนะครับ ในสิบอันดับแรกใน ยี่สิบสี่พันล้านมากกว่า สิบเอ็ดพันล้าน Floki นะครับ ณ ตอนนี้ Floki ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณการซื้อขายนะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่า สิบหกล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งอุปทานรวมสูงสุดประมาณ สิบ ล้านล้าน Floki นะครับ ตรงนี้ ก็ข้อมูลอาจจะกระตุกกระตักหน่อยเพราะว่าตัวเลขมันเยอะมากๆ เอาล่ะนะครับ ตอนนี้ Floki ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ทางช่องเรากาวไปเลยว่า น่าจะเข้า Binance ก่อน เนื่องจาก หนึ่ง นะครับ ราคา สอง คือการเดินหน้าโปรเจกต์ สาม คือ อ่า การตลาดเชิงรุกนะครับ สี่ คือ holder ห้า คือจำนวนนะครับที่วาฬเข้าทำการ กว้านซื้อเหรียญพวกนี้ไปเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นบอกได้เลยนะครับว่า Floki มาแน่ แล้วก็ Floki ดูจากอุปทานที่วาฬซื้อเนี่ยนะครับ ก็บ่งบอกได้เลยว่า ครองกันนะครับ แทบจะหมดแล้วนะครับ คือแทบจะหมดอุปทานแล้วนะครับ คือครองไปส่วนใหญ่แล้ว อย่างน้อยหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ดีไม่ดีถึง เจ็ดสิบ ซึ่งไม่มีการเปิดเผยด้วย เนื่องจากตอนนี้มีวาฬ Ask the Doctor ที่ ที่มาจากชิบะก็เข้า Floki นะครับ ฉะนั้น Floki เชื่อว่า ไม่แพ้ชิบะเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีชื่อเสียงพอที่ คน ตั้งใจที่จะเข้ามากันมากนะครับ หรือหลายคนที่จะเข้าทำลายราคา การทำลายราคายังเป็นแค่คนไม่กี่คนอยู่ นะครับ ซึ่งต่างกับชิบะที่ต่างคนต่างเข้ามา ต่างคนอยากกอบโกย ต่างคนอยากทำลายนะครับ ฉะนั้น Floki ผมว่า จะเป็นหนึ่งเหรียญมีมนะครับ ที่ใน quarter แรกน่ากลัวมากๆ และผมคิดว่าน่าจะไปไกล ไม่แพ้ Dogecoin เลย สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุด คือ ไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็ทักเข้ามาได้เลย เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ย ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และเรามีกลุ่ม Floki ด้วย ก็ลองเข้ามาแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ทักที่เพจนะครับ และผมโฆษณา SQADToken นะครับไม่ได้ สนับสนุนให้คุณลงทุนนะครับไม่ได้เชิญชวน จะลงทุนคุณเข้าไปศึกษาก่อนในกลุ่ม นะครับ ก็กลุ่มเราก็จะมีกลุ่ม SQADToken ด้วยอยากเข้ามาเดี๋ยวทักไปที่เพจนะครับจุดเด่นมีอะไรบ้างนะครับอุปทานมีแค่สิบล้านเหรียญนะครับตอนนี้ราคา ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะครับขึ้นมาจาก ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ แล้วก็จะมีการเปิด Pre-sale ในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับเราก็เปิด Pre-sale กันก็คิดว่าเหรียญน่าจะไปได้ไกลนะครับ และก็ตอนนี้นะครับก็ มีการเผา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเหรียญก็ จะเอาไปให้นะครับสำหรับ คนที่เป็นทหารผ่านศึกนะครับในประเทศอังกฤษก็จะเอาไปช่วยตรงนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าของโปรเจกต์เป็นทหารนั่นเอง โอเคนะเหรียญนี้ก็ใครอยากจะลงทุนก็ลงทุนนะครับไม่ได้เชิญชวนนะครับก็บอกย้ำนะว่าไม่ได้เชิญชวนนะครับ ใครจะลงทุนลองเข้าไปในกลุ่มศึกษาก่อน ศึกษาให้ดีเราค่อยลงทุนหรือถ้าเกิดจะลงทุนลงทุนน้อยๆนะครับก็ ผมบอกไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ย้ำด้วยอย่าเอาเป็นช่องทางในการ การออกไปเกรียนคีย์บอร์ดนะครับประมาณนี้นะครับเพราะเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ผม ก็โฆษณาให้ตามนั้นและก็พูดตามจริงนะครับในการลงทุน ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับจะ ติดตามโดยเฉพาะ FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ